เฮ้ย <laughs> ถ้าเราให้เป็นประจำนะครับ เขาจะเรียกดอกมาไว ให้เป็นประจำแบบเนี้ย ฉีดพ่นให้โดนใต้ใบนะครับ โดนบนใบก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราก็มีน้ำหมักสมุนไพร เช้าๆนะครับ ตีห้าหกโมงเนี่ยยังไม่ตื่น <laughs> หกโมงครึ่งตื่นมา ไข่ไก่ก็ถือว่าลูกใหญ่โอเคเลยนะ ไข่จะสดมากนะครับ ตอกมาเนี่ยไข่แบบไข่ขาวเป็นวุ้นเลยนะครับ
Okay.
@fishhead เก้าเก้า
แน่นอนครับเราก็ต้องเลือกต้นกล้าที่ใหญ่ๆไปปลูกก่อนนะครับ ในแปลงของเราแต่ถามว่าไซส์พวกนั้นน่ะได้ไหมพอดีครับ พอดีเหมือนกัน แต่อันนี้มันใหญ่แล้วไง นี่เห็นไหมสวยเลยนะครับเห็นไหมปลูกลงดินประมาณสามสัปดาห์ได้กินแล้วนะครับสัปดาห์แรกก็เริ่มโตสัปดาห์ที่สองตกใจเลยสองไปหาสามเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะถือถือไปแล้วนะต้นกล้าสลัดสวยๆนะครับก็พร้อมที่จะให้ไก่รับประทานแล้วไม่ใช่มันยังเล็กอยู่ไก่พวกนี้จะได้กินพวกผักพวกนี้ฮะที่เจริญเติบโตแล้วใบเขาแก่ใบเขาไม่สวยเนี่ยก็ให้พวกไก่เขากินนะครับส่วนดีๆแล้วก็กินอ่าเมื่อครั้งก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานก่อนเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะครับสอนปลูกเนี่ยงานก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะผักบุ้งเริ่มเจริญเติบโตนะครับยอดเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเขาจะเริ่มยืดนะทีเนี้ยครับทีเนี้ยอัดน้ำหมักปลาทะเลเข้าไปนะให้ได้สองวิธีก็คือหนึ่งให้ไปผสมกับบัวรดน้ำลดไปเลยนะครับหรือพ่นทางใบถ้าลดไปแล้วนะครับรอบสองรดน้ำเปล่านะครับพวกนี้ก็คือจะเป็นต้นหอมเห็นไหมเริ่มแตกกอแล้วนะเริ่มแตกกอนะครับมีความเขียวอ่าแถวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะอย่างเงี้ยอันนี้หนึ่งอ่าหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสามนะครับผมจะปลูกแถวสี่ต้นไปเลยนะครับแบบนี้วิธีการปลูกนะครับเราก็ให้มันห่างจากอ่าแปลงของอ่าผักชีก็ประมาณก้าวหนึ่งเหมือนกันนะครับคืบหนึ่งอ่ะอ่าทีนี้ผมจะปลูกเป็นแถวคู่ก็เป็น green oak red oak นะฮะจริงๆถาดพวกนี้ครับเราสามารถเนี่ยฮะเพาะครั้งเดียวแล้วก็จะเหลืออีกยาวเลยนะครับที่จะสามารถแบบนำไปปลูกพืชเนี่ยไม่พอนะเดี๋ยวผมมีแปลงตรงนู้นอีกนะครับเนี่ยผมดูแค่แถวแบบนิดเดียวเนี่ยมันก็ไปได้ไกลแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวทำให้ดูเลือกต้นใหญ่ๆไปก่อนปึ๊บเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมนี่ฮะพร้อมพร้อมที่ลงแล้วแล้วก็ลงไปสลัดปลูกง่ายนะครับเนี่ยก็ไม่ต้องเนี่ยแบบตะล่อมดินเข้าไปนะครับนี่เลยนะฮะสลัดก็ยังสามารถนะฮะนำมาปลูกแซมในแปลงของแตงโมเมลอนได้อีกด้วยนะครับตอนนี้นะฮะต้นกล้าก็ยังเหลือ <laughs> สามารถปลูกไว้ในกระถางอีกหรือจะปลูกในแปลงก็ได้เดี๋ยวแวะมาให้อาหารปลาแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เป็นปลาน้ำจืดนะครับหลากสีหลากสันโอ้ ตอนนี้ปลาที่แบบไซส์ใหญ่เลยก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ส่วนปลาในเนี่ยไม่ค่อยขึ้นให้เห็นนะ ก่อนที่เราจะไปดูผักที่เราปลูกเมื่อสองวันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะพามาดูไก่ไข่ก่อน นี่ครับ ตัวนี้ถูกจับแยกนะ ตัวนี้เป็นตัวที่อ่อนแอนะครับ ยาก ผมต้องมาทำคอกนะครับ แบบเล็กๆยาวๆ <laughs> ทำเล็กก็ไม่ได้ กลัวเขาไม่เป็นไก่อารมณ์ดีนะครับ เข้าไป ส่วนไก่พวกนี้ครับ ข้อดีก็คือเนี่ยเวลาที่เราจะจับเนี่ยง่ายมากนะครับ เขาจะกลัวเห็นไหม แต่ผมจะไม่ทำให้เขากลัวนะ เพราะมันเป็นไก่อารมณ์ดี ไปเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แวะมาชมไก่ไข่อารมณ์ดีอีกสักหน่อยนะครับ จริงๆก็ผมใช้หลักการนะครับ เหมือนการปลูกต้นไม้ไหม คล้ายๆอะครับ ก็คือการให้อาหารผมอาหารเม็ดนะครับ ผมจะให้เป็นอาหารไก่ไข่สำเร็จรูปปกตินี่แหละ ให้ตอนนะบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยประมาณหนึ่งขัน นะหนึ่งขันต่อต่อไก่ประมาณยี่สิบตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะที่เราแยกไว้แล้วก็กำไปในขันนี้แหละนะ ส่วน ทำไมถึงให้ตอนบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ก็คือว่าอาหาร เขาก็คงจะมีการปรุงมาอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเป็นปลาป่นเป็นอะไรทุกอย่างนะ มันก็จะมีคุณค่าทางธาตุอาหารนะครับ สูงทีนี้ผมสังเกตว่า ผมให้ตอนบ่ายเพราะว่าเขากินแล้วเขาจะนอนตอนเย็นแล้วก็ผลิตไข่ในกลางคืน แล้วก็มาไข่อันนี้ทฤษฎีมั่วๆนะครับ แต่ว่าก็ได้ผลนะ ประหยัดค่าอาหารได้เยอะ ส่วนตอนเช้าผมให้รำ รำละเอียดนะครับ แล้วก็ปลายข้าว แล้วก็ไออาหารสำเร็จรูปประมาณหนึ่งกำมือใส่ไป เพราะตอนเช้าผมคิดว่าเขาหิวแหละ เขายังไงเขาก็กินนะฮะ ส่วนผักผักบุ้งอะไรเงี้ย พวกหญ้าเนเปียเนี่ยก็ มาปรับไปนะครับ เวลาที่มีก็มาแหน่แดงก็ได้อะไรเงี้ย ว่าลูกใหญ่โอเคเลยนะ ใหญ่ประมาณ อ่าเบอร์ น่าจะเบอร์สามได้นะครับ เบอร์สามเบอร์สี่ประมาณเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจไม่ใช่เซียนไข่นะ อ่ะสอง สี่หกแปด สิบ สิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดนะครับสิบแปดกับด้านนอกเป็นสิบเก้า สิบเก้าฟอง ตัวไหนไม่ไข่สารภาพมา ก็บางวันก็ได้ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบมียี่สิบด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับได้ไข่ไข่จะสดมากนะครับตอกมาเนี่ยไข่แบบไข่ขาวเป็นวุ้นเลยนะครับสุดยอดมาก มาครับหลังจากที่ไปดูทั้งปลาทั้งไก่ไข่นะ แล้วก็มาดูต้นที่เราปลูกไว้เมื่อสองวันก่อนนั่นคือต้นสลัดนะครับ หลังปลูกได้สองวันเท่านั้นเองนะครับต้นสลัดของเราก็เรียกว่า ไม่ตายสักต้น วิธีปลูกก็ไม่ต้องยากครับสองวันเท่านั้นนะครับถ้าต้นกล้าสุขภาพดีทำถูกต้องปรุงดินถูกต้องรดน้ำให้ชุ่ม แน่นอนนะเจริญเติบโตได้ไวสีเขียวก็เช่นกันสีเขียวยิ่งจะไวนะครับสีเขียวจะโตไวกว่านะครับหรือเรียกว่าเก็บเกี่ยวไวกว่าสีแดงประมาณห้าวันนะโดยโดยเฉลี่ยนะครับเฮ้ย <laughs> ขุดไว้ลืมปลูก ขุดไว้ลืมปลูกนี่ไง <laughs> เดี๋ยวมาเสริมมาเสริมมีต้นกล้าอยู่ เอ่อไม่มีช้อนนะจริงๆอ่ะใช้ช้อนนะครับจิ้มเหมือนในคลิปนะครับก็แทงขึ้นมาแล้วก็ได้เลยอันนี้ได้หรือเปล่าลองดู โอ้ได้เลยหิ้วมาแล้วหิ้วมาแล้ว ลงนะลืมไปได้ไงเนี่ยความแตกต่างนะก็คือไอ้ที่เราปลูกลงดินเนี่ยแค่สองวันนะต้นเขานะครับ จะโตได้ดีกว่านะฮะหลังลงดิน ส่วนการรดน้ำก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ การย้ายปลูกนะฮะก็จะนิยมทำในตอนเย็นนะฮะเพราะว่าไม่มีแสงแดดก็จะให้ระบบรากพักฟื้นนะฮะรดน้ำเนี่ยเยอะๆแบบเนี้ย นี่เลยต้นกล้าในถาดเพาะถาดเดียวตรงนั้นนะครับก็มาปลูกลงไป เห็นไหม ปลูกแบบง่ายๆนะแต่ว่ามันเป็นสีแดงไงครับเป็น green oak นะ อ่า red red oak นะครับ green ก็เขียวดีเนี่ยมันก็เลยมองไม่เห็นชัดนะครับได้อีกทั้งแปลงนี้ใครนะครับมาดูสีเขียวดีกว่าอันนี้ปลูกห่างกันประมาณสัก ไม่กี่วันนะครับสองสามวันนะนะมันโตได้ไวมากนะฮะถ้าเรา ปลูกถูกวิธีเห็นไหม อันนี้ green oak แล้วทีเนี้ย <laughs> เราก็ปลูกแบบง่ายๆบางทีเราเขี่ยฟางแล้วก็ปลูกไปแล้วมันจะดันฟางเราก็ช่วยถ้าเราเจอนะถ้าไม่เจอก็ให้ช่วยตัวเองก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าการเสียบกล้านะครับหนึ่งถาดเนี่ยมันสามารถนะครับปลูกในพื้นที่ได้เยอะมากเห็นไหมมันก็ได้ความเป็นระเบียบนะครับความเรียบร้อยและที่สำคัญนะครับประหยัดค่าเมล็ดพันธุ์ได้เยอะด้วยนะฮะ <laughs> ใครบอกการเสียบกล้าไม่ดีผมบอกเลยว่าดีเห็นไหมมันก็จะเป็นระเบียบนะครับส่วนอันไหนควรโรยนะครับควรหว่านเนี่ยก็เป็นผักบุ้งเนี่ยก็หว่านไปผักชีก็หว่านไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาให้เรียกว่าการบำรุงหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะเดี๋ยวจะผสมน้ำพ่นให้ดูนะครับในแปลงนู้นด้วย ตอนนี้ต้นกล้าก็สมบูรณ์ดีนะแล้วก็ปลูก ก็โตขึ้นเป็นอันดับนะครับไปเรื่อยๆไล่ระดับไปเรื่อยๆนะก็แล้วแต่ชนิดพืชนะ ทีนี้ไปดูวิธีการบำรุงกันครับว่าผมบำรุงด้วยสิ่งไหน ทำไมถึงเขียวงามหลังพ่นไปสองครั้งนะครับเป็นตัวช่วย ตรงนี้นะฮะจะเป็นน้ำหมัก ไล่แมลงนะฮะสูตรของผมนะที่ผมทำแชร์ลงไปนะครับก็สามารถไล่ดูได้ที่มีสมุนไพรหลากหลายชนิดนะฮะ แล้วก็เอามาหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ครับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นน้ำหมักปลาทะเลนะครับตัวนี้สำคัญมากขาดไม่ได้แล้วก็กวนนะครับ ให้แบบ ความมันความอะไรเนี่ยความใสอยู่ตรงกลางนะครับถ้าหรือใครจะกรองไว้ใช้ครั้งเดียวก็ได้แต่ผมก็ถนัดแบบนี้นะปึ๊บ นี่เลยทีนี้ก็ตัวที่สองนะครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ไปเลย ปับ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  ก็จะได้สีแบบนี้อัตราส่วนนี้นะครับสามารถพ่นกับพืชได้ทุกชนิดนะครับอันนี้คือ พ่นได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะฮะแต่อันนี้ผมผมมาพ่นตอนเย็นเพราะว่า ผมจะใส่น้ำหมักสมุนไพรไล่พวกผีเสื้อกลางคืนมาด้วยนะครับก็เลยพ่นแบบเนี้ยนะฮะสำหรับปลูกพืชไม่เยอะก็สามารถใช้ฟอกกี้นะครับขนาดเล็กแบบเนี้ยได้เลยนะครับ เนี่ยให้โดนใบเนี่ยครับให้มีกลิ่นนะเพื่อไล่แมลงแล้วก็อีกหนึ่งตัว อ่ะต้นเล็กๆแบบนี้ก็สามารถพ่นได้นะครับในอัตราส่วนเท่านี้นะ ได้เลยเพราะอันนี้เป็นผักชีนะครับ ตอนนี้มีใบเลี้ยงนะเดี๋ยวก็ขึ้นใบจริงอีก ส่วนต้นกล้าที่เราปลูกไปก็สามารถพ่นได้เลย นี่ครับ เลื่อนมาปึ๊ดอย่างเงี้ยปึ๊ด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 อย่างเงี้ยหรือจะพ่นนะครับใส่ต้นพริกนะครับที่เราปลูกในเข่งนะก็เห็นไหม ถ้าเราให้เป็นประจำนะครับ เขาจะเรียกดอกมาไว <laughs> และถ้าให้แบบปลาทะเลนะข้อดีก็คือผมสังเกตเลยนะเปรียบเทียบเห็นกับตัวเองเนี่ยพริกนะครับจะติดลูกได้ไว อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ ให้เป็นประจำแบบเนี้ยฉีดพ่นให้โดนใต้ใบนะครับโดนบนใบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็มีน้ำหมักสมุนไพรการแตกกิ่งนะสุดยอดเลยแต่ว่าถ้าเราพ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใบที่เป็นสีแบบเนี้ยจะเป็นเขียวเข้มๆเลยนะ เออเหมือนคลิปก่อนนะเนี้ยฮะเราต้องให้เป็นประจำแบบนี้ ต้นกล้านะครับก็สามารถพ่นได้เลยสูตรนี้พ่นได้หมดเลย นี่เลยต้นกล้าสลัด ไปนี่ฮะ รวมไปถึงต้นแบบนี้ก็สามารถพ่นได้พวกแตงนะครับส่วนแปลงนี้นะครับจะเป็นแปลงที่เราเพาะต้นกล้าพร้อมกันนะครับเสียบต้นกล้าพร้อมกันหมายถึงว่าโรยเมล็ดพร้อมกันนะครับแล้วก็มาเสียบต้นกล้าใกล้เคียงกันนะ สังเกตไหมว่าต้นสีเขียวนะครับจะโตได้มากกว่าต้นสีแดงก็คือมันเก็บเกี่ยวก่อนห้าวันนะครับ แปลงนี้ก็คือพิเศษหน่อย <laughs> จะมีหลายหลายสายพันธุ์มากคือผมจะทำให้ดูนะครับ มีเคลตรงนี้คะน้าเคล เคลคะน้าเห็ดหอม อ่ากะหล่ำปีกะหล่ำดอกนะครับ <laughs> จริงๆนะครับโตไวมากนะก็คือหลังย้ายก้าประมาณ ห้าหก วันนะครับจากต้นเล็กๆนะดูต้นนี้ สมบูรณ์มากนะครับเห็นไหมแผลแล้วอีกประมาณเจ็ดวันก็จะโตได้มากกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะ พวกคะน้าเคลนะครับอันนี้ก็คือเสียบก้าแรกๆเนี่ยก็คือติดมาด้วยกันนะผมก็ใส่พร้อมๆกันเลย เนี่ยเอาเอาดิ <laughs> พ่นให้ชุ่มๆเลยนะในโรงเรือนนี้ก็จะปลูกผสมผสานนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตะบองเพชรนะครับหรือว่าแอตโตนนะครับแล้วก็ ยิมโนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตะบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆนะครับก็สามารถพ่นได้นะครับรวมถึงตะบองเพชรตระกูลที่มีขนนะครับหรือเป็นพวกหูตะกาอ่าหูหูกระต่ายมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยพวกแอตโตนไฟตั้มก็จะพวกไม่มีหนามอะไรอย่างเงี้ยยิมโนก็จะเป็นแบบ มีหนาม หน้าตาน่ารักน่ารักนะครับกุหลาบหินเออประมาณเนี้ย เออก็สามารถพ่นแบบนี้ได้เลยหุ้ย ตอนนี้แอสโตนออกดอกด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตะบองเพชรที่ไม่มีหนามนะ นี่ครับเห็นไหมถ้ามีคู่ผสมก็แต้มเข้าไปนะครับผสมเกสรมันก็จะติดแบบนี้ วันนี้ก็ได้เห็นหลายอย่างนะครับแต่ไม่สามารถพ่นบ่อยได้นะครับพวกตะบองเพชรเนี่ยไม่มีไม่มีใครให้ปุ๋ยเยอะนะ <laughs> แต่ปุ๋ยของเราให้แล้วผมสังเกตสีเขาจะเข้มมากกว่าปกติเห็นไหม นะครับมันก็จะแบบสีแบบเจ็บๆเลยนะ เวลาพ่นไปก็พ่นใต้ใบโตนะจ๊ะลูกโตนะจ๊ะก็จะพูดแบบนี้ด้วยนะครับ แมลงจะมากัดกินนะจ๊ะ <laughs> แบ่งได้แต่อย่าไปหมดประมาณนี้ครับ <laughs> ขวดเดียวไม่หมดสักทีนะครับพ่นๆไปเถอะนะครับเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเห็นไหม แทงดอกออกมาเยอะนะครับ แล้วก็แทงยอดออกมาเยอะเหมือนกันเห็นไหมแล้วก็พ่นไปเลย ผสมแบบเดียวกันนี่แหละถ้าถังใหญ่มันก็จะพ่นไวไงแต่อันนี้ก็คือยังไม่หมดเลย นี่ไปเลย เดี๋ยวจะขุนให้ดกเลยนะต้นเล็กๆแบบ เอาให้ดกเลยอ่ะ โอเคเปล่า <laughs> มันเขียวแล้วไงมันสะสมตัวนั้นก็จะเป็นมะละกอตัวนี้สงสารมากเลยนะครับไม่ค่อยได้มารดน้ำใบก็เริ่มเหลืองอ่ะต้องดูแลนะต้องเอาน้ำมาลดบ่อยๆเพราะว่าตอนนี้เขาแบ่ง <laughs> น้ำหนักก็คือเป็นผลนะครับมะละกอเห็นไหมลูกใหญ่เลยนะอันนี้ไม่มีปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ใช้น้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ร่วมกับการปรุงดินตัวนี้ที่เห็นมันใหญ่อย่างเงี้ยไม่ใช่เอาไปกินนะจริงๆไม่ได้เอาไปกินตอนนี้จะเอาไว้เก็บเป็นแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าลูกสวยไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยนะแล้วก็เป็นพันธุ์ที่กินส้มอ่าตำส้มตำอร่อยมากนะครับเนื้อกรอบเนื้อขาวนะมีสีลูกเดี๋ยวก็จะรอให้มันติดช่อข้างบนขึ้นไปอีกครับ ผมบอกไว้เลยนะครับแปลงใหญ่เนี่ยสองสามแปลงเนี้ยใช้ขวดเนี้ยพอเพราะว่าต้นกล้าเขาเล็กนะครับเนี่ยเวลาเราพ่นเนี่ยก็ เนี่ย เห็นไหม แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยเห็นไหมเริ่มมีหนอนแล้วนะเริ่มมีหนอนมาแล้วนะ ตอนนี้เห็นไข่หนอนแล้วพ่นไปดักก่อน นะครับหรือพวกเชื้อราชีวพันธุ์นะครับบิวเรียเมทาลิเซียมเนี่ยก็ต้องจัดแล้วนะต้องจัดแล้วนะ จริงๆอ่ะมันก็ต้องมีเสียหายบ้างนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เสียหายเฉยๆเนี่ยพ่นเขายอดเลย นี่เลย กินโอ๊กก็พ่นไป อ่ะผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับจะไปพ่นน้ำหมักนะครับให้หมดนะเพื่อจะให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตให้งามเดี๋ยวกลับมาดูใหม่อีกครั้งนะครับเมื่อเขาโตมากกว่านี้สวัสดีครับ